ครับ เพื่อนๆนะครับทุกคนนะครับ วันนี้ก็ หลายๆพื้นที่นะครับ ในช่วงนี้มันเป็นหน้าหนาวอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็ถามว่าหน้าหนาวเนี่ยน้ำยางไหลดีไหมไหลดีครับ แต่ว่าสิ่งที่มันแตกต่างกันในความที่น้ำยางไหลดี หลายๆพื้นที่นะครับ เรามาดูว่าน้ำยางที่มันไหลดีเนี่ยจริง ๆ มันเป็นน้ำยางหรือน้ำเลี้ยง นะครับ เราต้องมาสังเกตตรงนี้ด้วยนะครับ ว่าไม่ใช่ว่า ช่วงนี้น้ำยางไหลดีไม่ต้องบำรุง นะครับ อย่างสารอาหารหรือว่าปุ๋ยน้ำพวกนี้นะครับ ช่วงนี้ไม่ต้องบำรุงแล้ว แต่สิ่งที่มัน จะเกิดขึ้นนะครับ ก็คือว่าสิ่งที่เราไม่ได้บำรุงแล้วเนี่ยนะครับ สิ่งที่เรากรีดมันจะได้ตัวน้ำเลี้ยงเข้ามานะครับ เดี๋ยวมาดูว่า น้ำเลี้ยงเนี่ยมันจะสังเกตตรงไหน นะครับ มาดูที่หน้ายางกันก่อน เนี่ยตรงนี้นะครับ เวลาที่เรากรีดนะครับ เราไม่ต้องไปเบียด ตรงนี้พี่เจ้าก็จะเป็น กรีดติดทรายแดงนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกรีดกว้างนะครับกรีดประมาณนี้ เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นทรายแดงอยู่ นะครับ เราไม่ได้เบียดนะครับ แล้วมาดูที่ตัวของน้ำยาง นะครับ น้ำยางเนี่ยดูความเข้มข้นของเขานะครับ นี่เห็นไหม ถ้ามันเป็นน้ำเลี้ยงเนี่ยนะครับ มันจะ เวลาเรากวนน้ำกรดเนี่ย มันจะ ไม่ค่อยที่จะข้น นะครับ ไม่ค่อยที่จะหนืด ก็ดูตรงนี้ครับ เนี่ย คนแค่นี้เอง นะครับ ให้น้ำกรดแค่นี้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือเปอร์เซ็นต์ของน้ำยางที่มันมี นะครับ มันก็จะเข้มข้นแบบนี้ นะครับ หน้าเขาจะเนียนกิ๊บแบบนี้ นะครับ เห็นไหมครับ นี่แหละครับ ถึงได้บอกว่า เราต้องดูครับว่ามันสมควรที่จะบำรุงหรือเปล่า เพราะว่าอีกหน่อยครับ มันจะเข้าหน้าแล้งแล้วแล้งจริง ๆ ที่ใบมันร่วง นะครับ ช่วงนั้นเนี่ยบางคนบางท่านเนี่ยก็ยังกรีดอยู่ นะครับ แต่ถ้าไม่บำรุงในช่วงนี้ มันก็จะไม่มีน้ำยางในช่วงหน้าแล้ง นะครับ นี่แหละครับมันที่มันแตกต่างกันว่าน้ำยางไหลดีนะครับ น้ำยางออกเยอะ ทำไมต้องบำรุง นะครับ เพราะว่า เราต้องเพิ่มในเรื่องของเปอร์เซ็นต์ของน้ำยางซะก่อน นะครับ เมื่อมันไปถึงระยะเวลาที่มันแล้งจริง ๆ มันถึงจะสามารถที่จะกรีดได้ นะครับ ก็ลองดูครับ ขอบคุณครับ